อาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ในสมัยพุทธกาล มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น4ประการดังนี้ 1. เป็นวันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูป ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี 2. เป็นวันที่พระบรมศาสดา ทรงได้พระสาวกองค์แรกคือ ท่านโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก 3. เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกคือ พระอัญญาโกณฑัญญะ ภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ได้ทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบท ยกขึ้นเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา 4. เป็นวันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครบเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ ก็ครบถ้วนบริบูรณ์ คือมิใช่เพียงแค่ตรัสรู้ธรรมเพียงพระองค์เดียว อย่างพระปัจเจกพุทธเจ้า